เพื่อนๆช่วยผมนับหน่อยครับว่าน้องๆในห้องนี้นะครับ มีกี่ตัวครับ วันนี้เราพาน้องที่อายุประมาณเกือบๆสองเดือนนะครับ ออกมาวิ่งเล่นครับ มีทั้งสีขาว สีขาวดำ สีขาวครีม สีครีม สีดำ สีเทานะครับ มีทั้งตัวผู้และตัวเมีย มีเนื้อคู่เพื่อนๆอยู่ในนี้หรือเปล่าครับ ใครต้องการเพิ่มสีสันในครอบครัวนะครับ เพิ่มความรู้สึกใหม่ๆในครอบครัวนะครับ มีงานอดิเรกใหม่ๆทำกันในครอบครัว นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ นะครับ ตอนนี้เรามีเยอะนะครับให้เลือกนะครับ แต่ก็ในนี้มีหลายๆตัวที่เริ่มมีเจ้าของบ้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะซื้อเลี้ยงเองนะครับ ซื้อให้แฟน ซื้อให้เพื่อน นะครับ ซื้อให้ผู้ใหญ่ในครอบครัวนะครับ หรือว่าซื้อให้ลูกๆนะครับ สมาชิกในครอบครัวก็สามารถช่วยกันแล้วก็ร่วมกันเลี้ยงได้ นะครับ ซื้อไปเลี้ยงจากที่ฟาร์มเราก็จะมีแนะนำหลังการขายตลอดนะครับ ดูแลการเลี้ยงนะครับ เป็นที่ปรึกษาการเลี้ยงให้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องพฤติกรรมเรื่องสุขภาพของน้องๆนะครับ เราสามารถไลน์เข้ามาคุยได้ตลอด นะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบคอยดูแลทุกท่านอยู่ตลอดเวลา ระหว่างที่เลี้ยงก็มีข้อสงสัยมีข้อมูลใดๆเราจะพูดคุยกันตลอดครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ได้เลี้ยงเดียวดายนะครับ มีเราเลี้ยงเป็นเพื่อนกันนะครับ วิธีดูแลน้องๆเขาก็คือเราจะให้อาหารสองมื้อนะครับ มื้อเช้าและมื้อเย็นนะครับ เป็นหลัก นะครับ แล้วก็จะมีการอาบน้ำให้เขาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง นะครับ พาไปทำวัคซีนตามที่คุณหมอกำหนด เราก็จะสามารถพาเขาไปเที่ยวนอกบ้านได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปเดินสวนสาธารณะนะครับ ไปเดินห้างสรรพสินค้าที่อนุญาตให้พาสุนัขไปได้ นะครับ ไปกางเต็นท์นะครับ ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวชายหาดนะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะเริ่มมีแบบรับสุนัขพักด้วยเยอะมากๆนะครับ เป็นเพทเฟรลี่ นะครับเทรนการเที่ยวพร้อมกับสุนัขมีเยอะจริงๆครับ เพื่อนๆทุกคนก็สามารถไปร่วมไป enjoy ได้นะครับ ใครต้องการจะเลี้ยงน้องก็สามารถโทรหาผมโดยตรงได้ที่เบอร์นี้นะครับ แล้วก็สามารถ add ไลน์มาที่ไลน์นี้ได้ นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอด หรือว่าทักข้อความ Facebook ก็ได้ครับเพื่อนๆ ฟาร์มของเราตั้งอยู่แถวมหาลัยกรุงเทพย่านรังสิตครับเพื่อนๆ ใครอยากมาดูน้องๆตัวจริงก็สามารถนัดเข้ามาดูได้ครับ มาจิ้มดูได้ เผื่อจะเจอเนื้อคู่ของทุกท่านนะครับ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถขอดูภาพนะครับ แล้วก็พร้อมราคาของน้องๆได้ เรามีบริการจัดส่งถึงบ้านทุกท่านเลยครับ